วัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องแมนสตอรี่นะครับ มาพี่น้องมา <laughs> วันนี้ได้ก๋วยเตี๋ยวครับโอ้ย ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยครับวันนี้ กับแคบหมูหน่อยหนึ่งครับมาแซ่บๆนำกันนะครับ ใส่ พริกแน่ครับ ราดลงไป ฮ้อนๆ มาพี่น้องมา ซิมน้ำกันเลยครับ โหเนื้อเปื่อยๆเลยครับ สมัครได้พี่น้อง นี่ครับ ผ้าขี้ริ้วครับ ก๋วยเตี๋ยวถาดเลยพี่น้อง <laughs> บ่มีถ้วยใส่ครับ เอาถาดนี่แหละ เป็นคนถนัดซ้ายครับพี่น้องมันก็สิขวางๆแหน่หน่อยจังหน่อยเด้อครับยามเบิ่ง หอมครับหอมเนื้อตุ๋น นี่ครับ พี่น้องเนื้อเปื่อยๆ เนื้อเปื่อยๆหอมๆครับ ผักบุ้งก็กรอบ ลองเลย แคบหมูครับ แซ่บ แคบหมูครับ เอาละครับพี่น้อง มื้อนี้แมนสตอรี่นะครับ ก็ได้ก๋วยเตี๋ยวนะครับ มาฝากพี่ตอนน้องมากินนำกันนะครับ พี่น้องครับ ผมขอขอบคุณหลายๆ นะครับ ทุกคนเลยนะครับ จากกำลังแรงใจที่ส่งมาหลายคักครับ ผมก็ขอให้ทุกคนนะครับ ซอยเป็นกำลังแรงใจ ติดตาม กดแชร์ กดถูกใจ กดไลค์นะครับ ไปจั่งซี้โดนๆ นะครับ ขอบคุณครับ